โหขายเทปม้วนละ600กว่าบาทมันจะยังไงวะจากที่มันตายไปแล้วเมื่อประมาณ
เออ
4-5 ปีก่อนผมคุยเรื่องนี้กับใครทุกคนแบบไร้สาระคือตอนนี้มันเป็นเทรนด์ไปแล้ว
อ๋อ
ถ้าออกมาควรจะมีเทปด้วย
ค่ะ
ผมเจณัฐพลสว่างตระกูลนะครับหรือว่าเจ Cassette Shop ครับ
ได้ค่ะ
เริ่มจากการที่เราสะสมของก่อน
อืม
เริ่มสะสมของที่เราชอบตอนแรกผมก็สะสมหลายอย่างนะแผ่นเสียงหรือว่าเทปหรือว่าอุปกรณ์วินเทจต่างๆอะไรเงี้ยไปไปมาๆมันเริ่มเยอะ
ค่ะ
เยอะจนคนทางบ้านก็เริ่มบ่นว่าแบบมันเยอะไปนะก็ไปปรึกษากับรุ่นพี่ที่เป็นนักสะสมอยู่แล้วเขาก็มึงต้อง
ค่ะ
trade ต้องมีการ trade กัน
ไอ้ที่ว่าเยอะนี่เยอะมากน้อยแค่ไหนคะพี่เจ
ถ้าเกิดเป็นจำนวนเทปเอาแค่เทปก่อนนะครับก็หลายพัน
ค่ะ ค่ะ เก็บสะสมเป็นพันเลยเหรอคะ
ใช่ผมก็ไม่รู้ผมซื้อทำไมเหมือนกัน <laughs> คือการขายเนี่ยมันดีตรงที่ว่าบางทีเราเอาของที่เราขายไปปุ๊บเราได้ของที่สวยกว่ากลับมา
ค่ะค่ะ
มันได้ trade ไป trade มาอะไรเงี้ย
อ๋อ
อย่างเราก็เป็นลูกคนเล็กของที่บ้านนะครับก็จะมีของทั้งพี่สาวของพ่อหรืออะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็มีของเขากันอยู่แล้วอะไรเงี้ยพอเรามาเริ่มสะสมทุกคนก็แบบอ่ะอยากจะได้ก็เก็บไว้คือเราชอบที่แบบว่ามีคนยกให้เรา
อืม ค่ะ เออ อืม
แล้วเราจะดูแลต่อของพวกนี้ผมจะไม่ขาย
ค่ะ ค่ะ
ของที่ขายคือของที่ผมซื้ออันนี้มันอาจจะไม่ได้เป็นม้วน original ที่ผมเก็บนะครับมันคืออัลบั้ม ชื่อว่าปานศักดิ์ไปทะเลก็คือปานศักดิ์เนี่ยมันจะเป็นม้วนที่ เราจำความได้ตอนเด็กๆแล้วก็คุณพ่อเขาฟังในรถเป็นภาพที่เราจำได้เลยคือเขาเสียบเข้าไปแล้วก็เป็นเพลงขึ้นแล้วก็เป็นแบบไปทะเลกันดีกว่าอะไรเงี้ย
อืม อ๋อ
ไปทะเล กันดีกว่า มันก็เป็นภาพที่แบบเราขับรถไประยองกันอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เราก็เริ่มจำความได้แล้วพอผมกลับมาสะสมผมก็เริ่มควานหาอันนี้ทุกอันไม่ว่าจะมีซ้ำกี่ม้วนผมก็จะซื้อเก็บไว้คืออัลบั้มนี้อาจจะมีอยู่ที่ตัวผมประมาณ30ม้วนแล้วอะไรเงี้ย
ค่ะ โห ซึ่งก็จะไม่ขายจะหาซื้อและเก็บอย่างเดียว
ไม่ขายแล้วก็เก็บไว้เก็บอย่างเดียวไม่ขายคือแบบคนก็จะรู้กันว่าเจเนี่ยไม่ขายปานศักดิ์แน่นอนอะไรเงี้ยครับ
อืมๆ พี่เจแล้วมูลค่าจากตอนนั้นถึงตอนเนี้ยมันแตกต่างกันยังไงเขาวัดมูลค่ากันยังไงคะเทปคาสเซ็ต
คือมันก็จะวัดคุณค่าจากการที่หนึ่งหายากขนาดไหนเป็นที่นิยมขนาดไหนผลิตเยอะผลิตน้อย
อืม ค่ะ ค่ะ
ผมยกตัวอย่างทุกคนจะถามว่าทำไมวงพลาวทำไมแพงพลาวนี่ก็จะอยู่ stable อยู่ที่ประมาณ1,000 กว่าบาทก็ถามว่าเพราะอะไรก็พลาวทำค่อนข้างน้อยเขาเป็นวงที่มีอัลบั้มเดียว
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงดังเพลงไปอยู่ฮอลลีวูดด้วยอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วคนที่ซื้อในยุคนั้นคือคนที่ชอบพลาวจริงๆมันไม่ใช่ค่ายใหญ่อะคนที่จะปล่อยออกมาเนี่ยคือเขาก็ต้องคิดแล้วว่าเขาจะไม่ปล่อย70
อืม ค่ะ
บาทแล้วเขาจะปล่อย
เออ
แต่ก่อนมันก็อาจจะแบบ 400-500 จนทุกวันนี้มันอยู่ที่ราคาพาที่1,000อะไรเงี้ยครับ
ค่ะโอ้โฮถือว่ามูลค่าแพงเนาะด้วยความที่เป็นเทป
ใช่คนก็จะให้คุณค่าอะไรเงี้ยครับแล้วทุกครั้งที่ ที่คนจะเข้ามาในเรียกว่าไงวงการสะสมของเทปเนี่ย
ค่ะ
มันก็จะเป็นอัลบั้ม must have ของวงการนี้คือพราวเนี่ยแหละครับพอเข้ามาปุ๊บเอ้ยผมเพิ่งเข้ามาพี่มีพราวไหมครับเป็นประโยคที่แบบคลาสสิกมากผมก็จะได้ยินแบบว่า 90%
แล้วก็เสน่ห์ของเทปคาสเซ็ตที่พี่เจจับจุดได้ของตัวเองเนี่ยพี่เจช่วยดึงเสน่ห์ออกมาให้หน่อยได้ไหมคะว่าการสะสมหรือการที่แบบอยากจะหยิบเทปคาสเซ็ตเทปหนึ่งมาฟังอีกครั้งในยุคนี้มันคืออะไร
ปกครับ
ปกใช่ไหมอ๋อ
ปกเทปครับ เพราะว่าอย่างปกเทปเนี่ยมันมีเรื่องราวมากมายอยู่ในนี้หมดเลย
ค่ะ อืมๆ
มันมีชื่อเพลงมีเนื้อเพลงมี
ค่ะ
artwork มีการใส่นู่นใส่นี่ครับปั๊บ
ค่ะอืม
คือมันจะมีเรื่องราวผ่านปกที่แบบค่อนข้างเยอะมากอะไรเงี้ยนะครับผมว่าปกเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญแล้วก็เสน่ห์ของเทปก็คือความยืดย้วยเนี่ยครับความไม่สมบูรณ์ของมันเนี่ยมันก็คือความที่แบบว่ามันยืดแต่มันก็กลับมาใหม่ได้มันเหมือนไม่มีชีวิตอะเทปอะ
ค่ะ ค่ะ เออ ค่ะ
มันก็จะเป็นอย่างนั้นนะครับ
โอ้
ยุคนี้นะครับในช่วง 2-3 ปีที่มีเทปใหม่ผลิตออกมา
อืม ค่ะ
ที่เขาขายกันฮอตฮิตก็จะมีเขียนไขและวานิชก็ผลิตประมาณ1,000 กว่าม้วนคือในยุคนี้ต้องบอกก่อนครับจริงผลิตกันระนาบอยู่แค่ประมาณ300ถึง500เท่านั้นมีไม่กี่อัลบั้มที่จะผลิตถึง1,000ก็จะมีเขียนไขแล้วก็จะมีบอดี้สแลมคือ1,000
ค่ะ
กว่าม้วนนี่ถือว่าเยอะแล้วเพราะว่าปัจจุบันเทปที่ขายในตอนนี้คือม้วนละ700นะครับไม่ได้70 บาทเหมือนสมัยก่อนอะไรเงี้ยครับ
อ๋อค่ะมีนรู้มาว่าแบบพี่เจมีส่วนในการเป็นเบื้องหลังทีมเบื้องหลังในการทำผลิตเพลงด้วยใช่ไหมคะคือเป็นในส่วนไหนคะพี่เจ
ใช่ครับ ก็จริงๆผมเป็น product มากกว่านะครับก็คือออกแบบ product ออกแบบหลายๆอย่างอย่างการวาง business model ของในเรื่องของราคาเทปในปัจจุบันนะครับ <coughs> คือเอาง่ายๆว่าผมเป็นคนที่
อ๋อค่ะ ค่ะ
book ก่อนว่าเฮ้ยเทปปัจจุบันมันต้องราคาเท่าไหร่แล้วสัดส่วนราคาส่งมันต้องเท่าไหร่สัดส่วนการผลิตศิลปินได้เท่าไหร่อะไรยังไงเราคิดโครงสร้างมาแล้วเราก็นำสิ่งนี้เข้าสู่ทีมที่ประชุมแล้วเราก็เสนอทุกอย่างแล้วก็ดันออกมาจนเกิดรูปร่างอะไรเงี้ยตอนแรกก็ฝ่าฟันกันแบบว่าโหขายเทปม้วนละ600
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
กว่าบาทมันจะยังไงวะ
เออ พี่เจทำให้วงอันไหนบ้างนะคะ
ถ้าเห็นภาพก็
ค่ะ
อภิรมย์ก็อยู่ในทีมนะครับ
ค่ะ
ถ้าจะเห็นภาพจริงๆก็ Modern Dog ชุดล่าสุด2อัลบั้มล่าสุดเป็นคนที่อยู่ในทีมผลิตอย่างเงี้ยนะครับเทรนด์ของเทปคาสเซ็ตตอนนี้ก็คือศิลปินใหม่ๆออกมาอย่างน้องวีเขาเพิ่งออกมาหรือน้องอิงอะไรเงี้ยออกมาคือตอนนี้มันเป็นเทรนด์ไปแล้ว
ค่ะ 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 อ๋อ
ถ้าออกมาควรจะมีเทปด้วย
ค่ะ
มีซีดีมีแผ่นเสียงมีเทปอะไรเงี้ย
อ๋อ
ผมมองว่าตรงนี้ผมประสบความสำเร็จไปแล้วนะจากการที่เทปมันหายไปจากทั้งหมดเลยใช่ไหมหายไป
ค่ะ
แล้วอยู่ดีมันกลับมาเนี่ย
อืม
จากการที่ผมเป็นคนที่ บิวให้ทุกคนทำจนวันหนึ่งที่เราผมรู้สึกว่าก็ยืนขำๆกับตัวเองว่าอยู่ดีๆค่ายใหญ่ๆก็ออกเทปกันเราก็รู้สึกว่าเราสำเร็จแล้วแหละจากที่มันตายไปแล้ว
ค่ะ
เมื่อประมาณ 4-5 ปีก่อนผมคุยเรื่องนี้กับใครทุกคนแบบไร้สาระการทำสิ่งเนี้ยมันต้องทนเป็นปี
เออ ค่ะ
คนข้างๆตัวก็จะไม่เข้าใจมันผ่านออกมามันก็โอเคไงครับ
ค่ะ พี่เจกล้าการันตีตัวเองได้ไหมว่าฉันนี่คือแบบหนึ่งในตองอูเหมือนกันของเทปคาสเซ็ตอะไรอย่างเงี้ย
กล้าครับถ้าเป็นสิ่งที่ผมทำจริงผมกล้าอยู่แล้ว
มันมีตลาดนี้มีคนสะสมเยอะไหม
เยอะครับก็ถ้าเกิดนับตามสมมติเรารับตัวเลขตามกลุ่ม
อืม
สะสมต่างๆก็หลายหมื่นถึงแสนนะครับ
ค่ะ
คุณค่ามันคือการที่ทำให้มันกลับมาเนี่ยแหละครับแล้วก็ผมรู้สึกว่าสิ่งที่ผมภูมิใจคือผมทำให้ศิลปินมีรายได้อีกหนึ่งทางแต่ก่อนเทปคาสเซ็ตมันถูกตัดออกในหมวดของการรายได้ศิลปินไปแล้วว่ามันไม่ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้คือมันก็ทำให้ศิลปินเขาแบบออกเทปก็ได้ตังค์เหมือนเดิมนะอะไรเงี้ยแล้วก็ได้ตังค์ดีกว่าเดิมด้วยอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันเป็นความภูมิใจของเขาคุณค่าคือการที่ให้คนอื่นมากกว่าผมมองเรื่องนี้มากกว่าครับคนเนี่ยตั้งคำถามก่อนเลยว่าทำไมเทปถึงแพงแต่ผมก็ตั้งคำถามกับสังคมกลับไปว่าทำไมศิลปินต้องได้ตังค์น้อย เพราะว่าในเมื่อของเขาเป็นของเป็นงานศิลปะเขาควรจะได้ทุกอย่างที่มันเต็มเม็ดเต็มหน่วยจริงๆมันก็เลยควรจะเป็นอย่างนั้น เพราะทุกอาชีพมีคุณค่าผมเจเจ้าของร้านเทป Cassette Shop ครับ